สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คุณตาวิถีไทย พาท่านผู้ชมมาลาบหมูเนาะท่านผู้ชมเนาะแซ่บๆมื้อนี้ คุณตาวิถีไทย นี่มีไส้มีหนังมีตับเนาะ มีเครื่องในหมู มีตับมีไส้เอาใส่เข้าไป แซ่บๆมื้อนี้เดี๋ยวคุณตาวิถีไทย จะลาบหมูสู่กินเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวเราจะสิมาปรุงมาอย่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนเครื่องในก็ต้มไว้เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิมาคั่ว เนื้อหมูไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะคั่วเนื้อหมูไว้ ปึ๊บ ถาดเครื่องปรุงเรายังไม่ได้เอาลงมาใช่ไหม เนี่ยจะขึ้นไปเอา อันนี้ก็คั่วให้มันสุกๆ แซ่บๆใส่บักนาวแซ่บๆลาบหมู
ให้ไปรับหนักวันได้ที่ ร้านหีบศพ
<laughs> เออ อ๋อยังไม่รับตรงนั้นเหรอ
ไม่มีใครมารับเลยสักคน
อ้าวอ๋อเขาจับได้
ไม่มีใครสักคนมารับ
อืม
เมื่อเช้าไอ้ไม้ก็ซื้อมา
นะ
บาทก็ซื้อมา ต้มน้ำที่ดีกว่า แล้วก็กินไม่อร่อย
เดี๋ยวเรามาเบิ่งต้มเฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าไปถึงไหนแล้ว ถ้ามันสุกเราก็จะเอามา คั่วนะท่านผู้ชมไหม เอามาซอยเอามาซอย มันสุกก็เอามาซอยแซ่บๆเดือดพัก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 สุกแล้วแหละเรื่องสุกนะเนาะให้มันไปเปื่อยจักน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะไปเปื่อยจักน้อยนี่ โดยเฉพาะหนังกับไส้นี่ เนาะเพิ่นแถมไส้มาให้พร้อมนะท่านผู้ชมไหม แถมไส้มาให้พร้อมเนาะ เดี๋ยวเขาสิเอาหนังไปซอยก่อนเนาะ
พ่อ ถ้าเดี๋ยวหุงแล้วเหรอนึ่งแล้วเหรอ
หุงแล้ว
ได้ไหม
ไม่รู้ยายป๋องบอกว่ามันเยอะก็เลยไม่เอาใส่
เออเดี๋ยวจะนึ่งเอง
นึ่งเลย
บ้าน
นึ่งเลยแม่
อันนี้ทำไม
เอาวางลงก็ได้
ต้มทีหม้อขนาดนี้
เอ อ
หม้อ แต่ไม่เททิ้งด้วยน้ำสกปรกมาก
ลำดับต่อไปเฮาสิมาเข้าสู่กระบวนการ ขลนลาบเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ใส่เฮากับไอ้ ใส่หมูหนังหมูแล้วก็ ตับหมูนี่ เอามาใส่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ ก็หลังจากที่ครัวซอยแล้วก็มาใส่เลยเนาะ นี่ใส่แล้วก็มี เอามาใส่เครื่องปรุงก้อน เครื่องปรุงก็มีรสดี อุ้ยรสดีใส่เข้าไปนะแซ่บๆรสดี อย่าใส่หลายมันสิเค็มเนาะรสดีมันสิเค็ม แล้วก็ผงชูรส ผงชูรสพอนัวๆเนาะท่านผู้ชมกะเอารส ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะ แล้วก็น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกน้ำปลาแดก แซ่บๆน้ำปลาแดกเนาะนัวๆ เสร็จแล้วก็เกลือจักหน่อยเกลืออย่าเอาหลาย มันสิเค็ม
ชิมก่อนก็
ชิมก่อนชิมก่อนพอ แล้วก็มีพริกขั่ว พริกขั่วนี่อย่าใส่เผ็ดหลาย เพราะบางคนกินเผ็ดไม่ได้ใส่จักน้อยแล้วเราจึงค่อยมากัดลูกโดดเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ตักข้าวเหนียวก่อน
แล้วค่อยมากัดลูกโดดเอา ส่วนข้าวคั่ว นี่ใส่หมดเลยข้าวคั่วนี่ กินได้เนาะกินได้คั่ว กินได้หลายคนข้าวคั่วแซ่บๆมีคนคั่วไว้ให้แหละข้าวคั่วนี่แซ่บๆใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
ข้าวคั่วใส่ไปเลยนะพริกแค่พริกแค่นั้นแหละ ที่คนมันจะกินไม่ได้แม่เอามะนาวอีกลูกหนึ่งพ่อใส่ต้มละ ขอมะนาวลูกหนึ่ง ผักหอมใส่ไปเลยผักหอม ผักหอมเอาใส่ต้มแน่เนาะท่านผู้ชมเนาะผักหอมใส่ต้มแน่นี่นี่นี่ มีต้มอยู่นี้นะมีต้มอยู่นี่ต้มเนี่ยคุณตาวิถีไทยใส่มะนาวแล้วเนาะชิมรสใส่ผงชูรสใส่เกลือใส่อย่างละนะ
ใส่เบิด
เดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ มาเบิ่งลาบเฮา มี ยังมะนาวยังมะนาวมะนาวมะนาว แซ่บๆคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เอ้ย บีบมะนาวใส่จุดจวดเนาะท่านผู้ชมเนาะ มะนาวใส่จุดจวด จุดจวด สองลูกสองเอ้ยหนึ่งลูก ใส่เข้าไปอีก แซ่บแล้วบัดนี้ท่านผู้ชมเออ ธรรมดานี่เขาบอกว่า ลาบหมูนี่ พวกลาบพวกยำพวกอย่างนี้ต้องใส่เท่ากัน บัวสิเป็น มะนาวและก็ มะน้ำปลานี่ให้ใส่เท่ากันส่วนผสม มันสิเป็นแซ่บพอดีเนาะรสมันสิแซ่บพอดีเลย เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิคลนก่อน เสร็จแล้วเราจะมาชิมเบิ่งว่า รสชาติมันออกเปรี้ยว เค็ม นัว ออกนำเปรี้ยวจักหน่อยเด้นำเปรี้ยวนำเค็มไปว่าง่ายๆไป เปรี้ยวนำนัวเปรี้ยวนำนัว มันจังบ่อันนั้นมันจังบ่คาวเพราะว่าหมูนี่มันสีขาวนะ หมูมันสีขาว เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิซิมเบิ่งก่อนเนาะ อือหือ เยี่ยมเยี่ยมโอเคนะท่านผู้ชมเอง นะ ให้มะนาวอีกจังนะ มะนาวมะนาว เอามะนาวจักหน่อย เอ้ย แซ่บล่ะท่านผู้ชมเองบ้า แซ่บๆคือเก้ามื้อนี้กินข้าวเหนียวได้ท่านผู้ชมเอ้ย
ฝามัน
กินข้าวเหนียวได้ แซ่บฝาอยู่ข้างล่างแม่ไม่ได้เอามา มื้อนี้กินข้าวเหนียวมื้อนี้แซ่บๆลาบหมู
นี่คือการนี้
เออ โอ้พริกพริกพริก แม่พริกพริกสักเม็ดแดงๆสัก2 เม็ดอยู่ในถุง เออ นั่นแหละเอาเด็ดมาใส่เลยแม่ กินแบบบ้านๆเฮานี่แหละนี่แซ่บๆ อ่ะเอาใส่เลยโอเค เห็นบ่ แซ่บๆมีหมักแตงหมักแตงก็หมักแตงโค้งนะ นี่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 เออ ปลาไผ่หมักลูกโดดคักขนาดเนาะเอามากินลาบหมูน้ำกันครับท่านผู้ชมแซ่บๆคือเก้ามื้อนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆคุยลงเนาะท่านผู้ชมเนาะ